ค่ะสวัสดีค่ะแอนนะคะ วันนี้แอนจะมาบ่งบอกถึง ห้า ลักษณะสัญญาณ เตือนคุณว่าคุณมีอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะหนึ่งนะคะปวดเอวเป็นเป็นหายปวดเอวปวดหลังนะคะแรกๆจะเป็นเป็นหายสองนะคะมีอาการปวดในเบ้าสะโพกร้าวลงขาสามนะคะเริ่มมีอาการชาปลายมือปลายเท้าและแสบตามตามไขข้อนะคะสี่นะคะเริ่มมัดกล้ามเนื้อขาเริ่มอ่อนแรงขาเล็กและลีบลงนะคะ บางคนก็จะเดินไกลไม่ได้ค่ะห้านะคะเริ่มกั้นปัสสาวะไม่อยู่ บางคนขับถ่ายผิดปกติ บางคนใช้การสวนเลยค่ะ ถ้าคุณมี ห้า ลักษณะสัญญาณ หรือข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะคะ ที่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ให้รีบทักมาปรึกษานะคะ แสดงว่าอาการของคุณนะคะ ส่งสัญญาณเตือนแล้วว่าคุณกำลังมีหมอนรองกระดูกทับเส้นปลายประสาทค่ะ ทักมาปรึกษาปรึกษาแอนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็แปดสิบกว่าแล้ว
อืม
อ้าวก็ดีดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยไง คือเขาไม่บ่นไม่ปวดไม่อะไรมันก็มันก็ดีทุกอย่างมันก็สบายใจแล้วใช่ไหม การเดินการเหินเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่าไปนู่นก็จะสะดุดล้มหรืออะไรล้มตอนนี้เขาเขาแบบช่วยเหลือตัวเองได้ไงปกติแต่ก่อนยกถังขยะไม่ได้นะอ่าเดี๋ยวนี้ป๋อเลย ก็อยากให้คนที่เขาเคยเป็นอยู่นะอยากจะให้ลองทานตัวนี้อยู่ มันก็จะต้องดีคิดว่ามันจะต้องดีเรื่อยๆเพราะขั้นแรกนะมันเป็นอย่างขนาดนี้แล้ว
ตัดสินใจซื้อเลยเพราะตัวเพราะเห็นแล้วไงก็เนี่ยที่ที่ป้าเขากินนี่แหละ โอ้เขาบอกว่าแกเดินตอนแรกแกติดเตียงไง แกหาแล้วก็น้าติ่งอีกคนนึงแกก็บอกเออกินแล้วดี แกบอกเออแกบอกลองกินดูแกก็เป็นเหมือนกันแกบอกเออก็ลองก็เลยลองบอกเขาลองเลยทดลองเลย ทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่ามันเห็นผลจริงๆ มันไม่ได้เราไม่ได้มีใครมาอะไรเรานะแต่ได้พูดจากใจจริงเลยนะ เห็นกับตัวน่ะลองกับตัวน่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวลองสัก เดือนหนึ่งจะนะ จริงๆจะร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ